ต้น Gladioli ค่ะ ตอนนี้เข้าฤดู autumn แล้ว แล้วก็ เขาหมดหน้าที่จะออกดอกนะ เราดึงออกมา ดูสิ ก็ดึงออกมาแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บไว้ที่โรงรถก่อนให้เขาแห้ง เป็นแบบนี้ หัวใหญ่มากเลย ใหญ่กว่าปีก่อนอีก ก็ปกตินะ เขาจะ ให้ฝังช่วงประมาณเดือนมีนาคม ไม่แน่ใจนะ อันนี้หมายถึงว่าตัวเองที่ตัวเองทำเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ อ๋อ ดึงยากเหมือนกันนะ คือไม่เคยทำหรอก มองเห็นคนอื่นเขาทำก็แล้วก็ไปดูที่ร้าน Oh my goodness ไปดูที่ร้านค้า ร้านขายต้นไม้ค่ะ แล้วเขาก็แนะนำมาว่า อย่าปล่อยไว้ช่วงฤดูหน้าหนาวเลย เพราะว่าอากาศบริเวณที่เราอยู่ ค่อนข้างที่จะเย็นจัด ต่อให้ไม่มีหิมะ แต่ว่าเย็นจัดอะค่ะ แล้วลองนึกถึงว่าตอนช่วงที่หิมะมา จะขนาดไหน Look at แล้วเมฆใส่นี่ไว้ก่อนนะ ได้เยอะพอสมควรเลย แล้วก็มีหลายสีก็คละกันไปก็ไม่เป็นไร โอ้ย ถามว่าดึงไหมดึงก็ดึงเหมือนดึงต้นหอมอะสนุกดี <laughs> แต่ต้องมือเบาๆนะ ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อ๋อ ฝังไปหัวหนึ่งได้มา2หัวหรือ4หัว ไม่รู้หรอกว่าเขาปลูกต้นไม้อะไรยังไงก็มาเรียนรู้เอา แล้วก็ ถือว่าประสบความสำเร็จ ในการปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้แล้วก็เจริญงอกงามสวย ไม่ถึงขนาดมือเย็น แค่ มือใช้ได้ <laughs> บางสิ่งก็เรียนรู้กัน ลูกเล็กๆก็เอาไว้ในนี้ได้ ว้าว เต็มเลย ยังมีอีกเยอะเลย เอาแค่นี้ก่อนนะ ถอนออกมาแล้วบางส่วน หน่อต้น Gladioli ค่ะ คละสี เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นมากแล้ว เราคือหัวเขาพอโตมากขึ้นน่ะค่ะเขาโผล่พ้นดิน แล้วก็ทำให้อากาศเย็นน่ะไปเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะรากจะเน่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ถอนเขาออก ถ้าเขาก็อยู่ใต้ดินลึกอะไม่มีปัญหา ถ้าก็โผล่ขึ้นมาแล้วเงี้ย ดูสิ นี่พันธุ์ของปีที่แล้วอะค่ะที่ปลูกไว้ รอบๆสวน ส่วนหน้าบ้านอีกแปลงหนึ่งยังไม่ได้ดึงออกมา เนื่องจากว่าลองแล้วปรากฏว่ายังไม่แห้งพอที่จะดึงได้ ดูนี่สิ ลูกกระจกเต็มเลย เราต้องตากให้เขาแห้งก่อนตัดเดี๋ยวค่อยตัดใบ อันนี้ให้เขา แห้งก่อน เก็บพันธุ์ไว้ปลูกปีหน้า ก็ ต้นปีเราก็เริ่มฝังได้แล้วแหละ เราจะได้ดอกไม้สวยๆ ไม่ต้องไปซื้อเข้าบ่อยๆ เพียบเลย Gladioli บ้านเรา หน่อใหญ่ๆเลย ปีที่แล้ว โอ้นี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ ดึงหน่อออกมาแล้วเห็นแบบนี้บางทีเจอเฉพาะในคนอื่นเขาดึงออกมาแล้วก็ในที่ร้านเราก็ไม่รู้แต่ตอนที่เราไปซื้อมาแล้วได้แต่หัวแห้งๆเหมือนมันแก้วอ่ะเหมือนมันฝรั่งแบบนั้นน่ะแล้วก็ นี่ เจอด้วยตัวเองก็ อย่างที่เห็น ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ เก็บไว้ปลูกปีหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ส่วนอีกแปลงหนึ่งเดี๋ยวให้แห้งสักหน่อยหนึ่งแล้วค่อย ดึงออกมาตากแห้งเราเก็บไว้ที่โรงรถ จะได้ รากจะได้แห้งแล้วก็ เก็บไว้ปีหน้าต่อ เย่ ส่วนของหน้าบ้านได้ตัดใบออกแล้วรอแห้งหน่อยเดี๋ยวถอน ต้น Gladioli พอดีเขามีสลับแซมคู่กับ ต้นฟรีเซียส บางต้นเขายังไม่ออกดอกกำลัง โผล่ขึ้นมาก็เลยยังไม่ได้ถอน ก็สลับกันไปตอนปลูกก็จำได้อยู่ รอก่อน